เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวแฮร์รี่เคนนะครับในปี BOE 21 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะในยูโรนะครับ เป็นตัวหลักกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะจนไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ มาไล่เรียงกันดีกว่าครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูไฮไลท์นะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ 388 eSport นะครับ ครบทุกข่าวสารวงการ eSport ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวครับ 388 eSport ครับ พามาดูราคากันก่อน แต่ว่ามีอย่างหนึ่งต้องยอมรับครับ ในเมื่อคลิปของเบนเซม่าเนี่ยตอนแรกผมพูดไปว่าเบนเซม่าเนี่ยน่าจะเป็นกองหน้าไม่กี่ตัวถ้าเป็นตัวเดียวที่ ถนัด 2 เท้าและมี playmaker แต่ว่าแฮร์รี่เคนปีนี้ก็มี playmaker ครับ นี่ฮะถนัด2เท้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ไล่เรียงกันฮะ แฮร์รี่เคนขออนุญาตเทียบกับ Team of the Season เลยแล้วกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะฮะในเรื่องของรูปร่างน้ำหนักส่วนสูงนะครับเท้าข้างที่ถนัดนะครับ stat ใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ตัด outside foot shot ไปแล้วก็skill move ลดเหลือ3ดาวนะครับ stat เนี่ยความเร็วนะ speed ต้นน้อยลงน้อยลงนิดนึงนะยิงไกลน้อยลงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ยังถือว่ายังสู้ปี TOTS ไม่ได้นะเพียงแต่ว่าราคาครับอย่างที่บอกไปในปี OE เนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของราคาราคาค่อนข้างดีนะ 870M นะ 700 กว่า M เท่านั้นเองนะครับในปี TOTS เนี่ยมันก็สมว่าเป็นปี top นะครับแต่ว่าปีนี้ถือว่าใกล้เคียงกับ TOTS มากๆแล้วแต่ว่าจะได้เปรียบในเรื่องของราคาเท่านั้นเองครับ มาดูในเรื่องของแผนการละกันครับต้องยอมรับก่อนว่าผมใช้แผนเดียวกับที่ผมรีวิวแพทริกชิกับเบนเซม่านั่นแหละ นะครับลองกด pause แล้วก็ลองปรับตามมาดูได้นะครับ แท็กติกทีมครับ แน่นอนอยู่แล้ว AR1 SR1 ครับเหมาะกับเคนที่สุดแล้วนะแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยก็ลองปรับตามความชอบดูได้นะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผม แหมอ่ะก่อนที่จะไป ตัดเกรดครับต้องบอกก่อนว่าในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยถือว่าเป็นแบบ top star striker คนหนึ่งนะที่มีข่าวในการแบบเชื่อมโยงนะครับกับแมนซิตี้นะค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับจนถึงขนาดที่ว่ามีข่าวแล้วว่าแมนซิตี้เนี่ยยื่นไป 100M นะครับ100 ล้านปอนด์นะครับบวกกับนักเตะคนใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลาปอเต้สเตอร์ลิงนะครับ หรือแม้แต่ผมจำอีกคนหนึ่งไม่ได้อะมาเรสมั้งอะไรประมาณนี้นะครับแต่สเปอร์เนี่ยโดยแดเนียลเรวีเนี่ยปฏิเสธไปนะครับจนกระทั่งอัปเกรดตัวดีลเนี่ยขึ้นเป็น 120 ล้านบวกนักเตะที่ว่ามานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเหมือนกับไอ ตัวท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องการ 150 ปอนด์150 ล้านปอนด์บวกนักเตะนะครับซึ่งแมนซิตี้บอกว่ามองว่ามันเกินไปนะครับซึ่งเคนเนี่ยมันก็ ตอนแรกก็เหมือนจะงองแงนะแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าเคนน่ะไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์สักครั้งเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ครับและดูในฟอร์มในซีซั่นล่าสุดเนี่ยยิงประตูไม่ได้เลยนะใน6นัดที่ผ่านมานะครับ ถือว่าไม่ค่อยเหมาะไม่สมกับเป็นเคนเลยทั้งที่จริงเคนนี่ถือเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ฟอร์มต่อเนื่องมากนะไม่ยิงก็ต้องจ่ายนะครับแต่ว่า6นัดที่ผ่านมาเรียกว่าแทบจะ ศูนย์สกอร์0ประตู0แอสซิสต์เลยนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับมาครับมาพูดคุยในเรื่องของการตัดเกรดกันดีกว่าครับความเร็วเอาไป4ดาวครับ คือตัวนี้เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันคล่องตัวกว่านะใช้คำว่าคล่องตัวกว่าแล้วก็ความเร็วเนี่ยไม่ได้ดูต่างอะไรกันมากอันนี้ก็ต้องชี้แจงตามตรงนะครับ เคนเนี่ยไม่ใช่กองหน้าที่แบบวิ่ง speed จัดจ้านอะไรอยู่แล้วเป็นกองหน้าตัวใหญ่นะครับที่มีความเร็วดีตอบสนองดีปีนี้ response ค่อนข้างดีเลยนะครับการจบสกอร์ไป5ดาวครับเคนนี่คือแบบโหสุดยอดอภิมหาอยู่แล้วนะฮะ เคนเนี่ยซอนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า2คนนะยืนหน้าคู่กันนะกองหลังไม่รู้จะประกบยังไงเลยครับคนนึงก็เร็วแบบจี๊ดจ๊าดเลี้ยงบอลหลบถนัด2เท้าคนนึงก็คล่องตัวทิศทางบังบอลดีชั้นเชิงสูงถนัด2เท้าโอ้โหบอกเลยว่าปวดหัวมากๆนะครับลูกโหม่งก็ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งตัวนี้ไป4ดาวครับเป็นกองหน้าตัวใหญ่นะครับและฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้หนามากแต่ก็เบียดปะทะได้ดีแล้วก็ AI เนี่ยมักจะ ทำให้เขาเนี่ยเอาตัวเข้าไปบังบอลได้สวยเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ AI ครับเอาไป4ดาวเหมือนกันนะครับเป็นคนที่ทำประตูได้เฉียบคมมากหาช่องได้ดีมากแต่ว่าการจ่ายบอลน่ะผมว่าเบนเซม่าดีกว่าอันนี้ต้องชี้แจงตามตรงผมว่าเบนเซม่าดีกว่านะครับแล้วก็ท้ายที่สุดความคุ้มค่าผมให้อยู่ที่5ดาวครับเป็นตัวที่ ราคาดีอะราคาดีกว่า TOTS นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ไม่ด้อยกว่ากันเลยนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะมาดู skill ที่ผมแนะนำนิดนึงแล้วกันฮะก่อนที่จะไปดูไฮไลท์นี่ครับ นี่2อันนี้อยู่เลยจริงผมบอกเลยแฮร์รี่เคนนะใส่แค่2อย่างนี้ฮะรู้เรื่อง นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นอันยิงก็ได้นะครับแต่ว่าที่ใส่อันนี้ไว้เพราะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นคนที่ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่ได้แบบวิ่งเร็วมากเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสในการประทะอยู่แล้ว ยิ่งการใส่ skill ในเพิ่มประทะเนี่ยจะยิ่งให้แฮร์รี่เคนเนี่ยมีจังหวะในการจบสกอร์ที่ดีมากขึ้นนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับแฮร์รี่เคนเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์นะครับของแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนครับขึ้นชื่ออยู่แล้วฮะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วดีมาตั้งแต่ต้นภาคจนถึงตอนนี้นะเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมาโดยตลอดนะครับปีนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยได้ buff หรือว่าเพิ่มอะไรมาเป็นพิเศษนะเพียงแต่ว่า นั่นแหละครับในทุกๆปี AI นะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับนี่ฮะ แล้วปีนี้เนี่ยบอกตรงๆนะว่าได้เรื่องของความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับจังหวะ response time เนี่ยหรือว่าจังหวะในการตอบสนองได้ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนปีนี้นะ ใครที่ มีแฮร์รี่เคนปี top ปีอื่นเนี่ยปีนี้เนี่ย อาจจะเพิ่มมาแค่ในเรื่องของความสดใหม่ AI นะครับแล้วก็อัตราการตอบสนองแล้วก็ความคล่องตัวนะแต่ในด้านอื่นๆครับเรื่องของความคมเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะฮะคือมันคมอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับจะซ้ายจะขวาเนี่ยได้หมดนะฮะโดยเฉพาะลูกกลางอากาศแฮร์รี่เคนก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับถ้าจะจับแฮร์รี่เคนมายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าในทีมของคุณนะและนี่ฮะท่ายาก <laughs> ไม่ค่อยคุ้นตาฮะปกติแฮร์รี่เคนอาจจะเป็นกองหน้าแบบเกือบๆเป็นสไตล์โบราณของอังกฤษนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า FIFA Online 4เนี่ย <laughs> มันค่อนข้างแบบใช้คำว่าอะไรดีค่อนข้างใส่ท่ายิงเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เวอร์เท่าบาโลเตลลี่อะไรพวกนี้นะอย่างบาโลนั้นคือเวอร์จริงนะครับ ฟานบัสเทนอันนั้นเวอร์จริง นะครับเคนเนี่ยก็ถือว่าถ้าเกิดเทียบกับสไตล์การเล่นจริงๆของเจ้าตัวแล้วเนี่ยโหในเกมนี่ถือว่าเวอร์ใช้ได้ครับความเร็วโอเคนะความเร็วดีครับเคนเนี่ยไม่ใช่ความที่เป็นกองหน้าที่มีความเร็วอะไรมากมายอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ย ได้ในเรื่องของความคล่องตัวมาแทนนะครับความเร็วเท่าเดิม นะถ้าไม่แตกต่างอันนี้ถ้าพูดกันตามตรงนะครับผม จบสกอร์ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วความแข็งแกร่งเคนเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่นะแต่ว่าไม่ได้แบบหนาอะไรมากนะครับ จะเบียดได้เพราะว่า AI ของเขาฉลาดนะครับอาศัยสรีระที่ค่อนข้างใหญ่ของเขาเนี่ยเอามาบังได้นะครับแล้วคนที่จะตัดเคนหรือว่าชนเคนลงเนี่ยต้องเสียบฟาวเท่านั้นจริงๆนะไม่งั้นเอาเคนไม่ลงจริงนะครับเพราะว่าเคนนี่ถือว่า AI ดีครับแล้วก็ตัวหนา ตัวแบบตัวค่อนข้างใหญ่อะแล้วก็ทนในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะ AI ไม่มีปัญหาเลยครับแฮร์รี่เคนตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเหมือนกับได้รับเกรดได้รับการอัปเกรดนะในเรื่องความสดใหม่ของ AI เข้ามาเพิ่มนะครับ เรื่องของการเลี้ยงส่งจ่ายยิงฮะครบถ้วนสมบูรณ์ความครับไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องใดทั้งสิ้น นะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับครับสเปอร์นะหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้เคยอยู่เลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับรวมไปถึงจะทำ full team ทีมชาติอังกฤษผมบอกเลยว่าถ้าเคนเนี่ย เป็นบวก5โบนัส full team นะน่ากลัวมากๆในปีนี้นะครับ มันจะเพิ่มความครบเครื่องของแฮร์รี่เคนเข้าไปอีกนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปนะฝากกันไว้นิดนึง ใครที่อยากดูรีวิวตัวไหนนะพยายามพิมพ์เข้ามานิดนึงนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็ยังเล่นปีนี้ไม่ได้เยอะพอนะแต่ว่าจะพยายามทำให้เยอะที่สุดละกันได้ข่าวว่าที่เกาหลีเนี่ยออกปีใหม่มาแล้วนะครับที่ไม่ใช่ปีนี้นะที่ใหม่กว่านี้นะครับไม่แน่ใจว่าแบบเข้าเซิร์ฟหรือยังหรือว่าแค่ประกาศเฉยๆเดี๋ยวผมรอไปทำข้อมูลนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าสนใจครับปีนี้เนี่ยมีหลายตัวเลยนะน่าสนใจวารานอย่างเงี้ยอยากดูวารานไหมถ้าเกิดใครอยากดูวารานก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยก็อยากทำทุกตัวเลยแต่ว่ากองหลังเนี่ยอาจจะทำค่อนข้างยากนิดนึง นะอันนี้คือแบบความรู้สึกจริงๆเลยที่ผมทำกองหลังมาน้อยมากๆนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยและการฝากติดตามไฮไลท์รีวิวของเรานะครับผมได้เรียกว่าวันเว้นวันนะหรือว่าเว้นอย่างมากไม่เกิน2วันนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ